ไอ้ยูหวัดดีไอ้น้องชายทำอะไรอยู่เนี่ย ก็คือวันนี้ไม่ได้มาทำอะไรนะ แค่ไม่มีเหี้ยอะไรทำเฉยๆแล้ววันนี้ก็อาจจะมีคำหยาบเล็กๆน้อยๆนะทุกคนก็ต้องขออภัยด้วย แต่บางครั้งมันก็อาจจะพูดไปชัดเพราะกูไม่มีไมค์พูด โอเค กูเลยต้องก้มหน้าพูดนี่แหละ ซึ่งวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox แล้วกูก็อยู่ใน map ทิ้งไว้ไม่รู้นะมันแปลเหี้ยอะไร แต่ให้รู้ว่ามันเป็น map ทิ้งไว้เว้ย คือมันคนอื่นอะที่มันเล่นเกมเนี้ยทิ้งไว้อะมันก็จะรู้ว่ามันคือเกมเหี้ยอะไรแล้วเสียงเหี้ยอะไรวะ ก็ตามนั้นนั่นแหละ ทุกคนก็อาจจะรู้ใช่ไหมนะว่าทิ้งไว้อะมันแปลว่าอะไรยี่ติดลิขสิทธิ์ไปเนี่ย โอเคแล้วไปหาที่เงียบๆก่อน นะครับทุกคนไม่รู้นะว่ามันจะมีลิขสิทธิ์หรือเปล่าว่ามึงมาทำหาอะไร โอ้วันนี้เหมือนว่าเขาจะอัปเดตใหม่นะหรือเปล่าวะ เฮ้ยเจสันเหรอ มีคนเล่นเป็นเจสันเหรอ เออใช่มีคนเล่นเป็นเจสันไอ้เชี่ยแต่เล่นเก่งจังวะ ทุกคนมองเห็นหรือเปล่าถ้ามองไม่เห็นเดี๋ยวเราเปิดภาพให้มันชัดกว่านี้ได้นะ ตายโดนจ้วง โอ้ฆาตกรเป็นฝ่ายชนะไป รอบนี้ผมจะมาเล่นเป็นตัว นี้กันนะ โอเคมา ทุกคนอาจจะสงสัยว่าพี่ตังพี่น้อย แต่ทำไมพี่มีตัวละครตัวนี้ เพราะว่ากูเก็บตังค์ เพราะว่าเก็บตังค์แล้วคือแบบคือมึงรู้ไหมแบบในชีวิตจริงเอ้ยในมือถือที่มึงกำลังดูอยู่อ่ะมึงดูว่าเออเขาน่าจะเล่นแป๊บๆเดียวอ่ะน่าจะเสร็จอ่ะแต่แม่งไม่ใช่เลยไอ้เหี้ยคนที่มันทำมันแม่งโคตรเหนื่อยแม่งเหนื่อยจริงๆนะเนี่ยกูจะเล่นได้คนละได้ละได้ตลอดช่างแม่งเถอะกูไม่พูดละรอบนี้ผมจะไม่พูดเยอะนะทุกคนผมจะวุ้นเจสันเหี้ยแล้วนะผมจะใช้สมาธิในการเล่นนะผมจะไม่พูดเยอะนะทุกคนโอเคปะสวัสดีจ้าวินี่คือผมโอ้ยโอ้ยโอ้ยบักห่าโอ้ยเปิดมากูก็จะตายห่าแล้วกูแตก โค ไม่ไหวแล้ว ตัดจบแค่นี้แหละแม่ง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ หมายถึงตัดเฉยๆตัดเฉยๆมัน มึงดูดิตั้ง3 นาทีสัตว์รออีกนานไอ้เหี้ย ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมถึงโดนคนแรก ทั้งที่ว่ากูยังไม่ได้เอาพิซซ่าให้ใครเลย วันนี้ก็เจ็บคอเล็กน้อยนะทุกคน ไอหัวล้าน ไอทูไทม์หัวล้าน ไอ้นี่เกตไอ้นี่เกต นายเคยได้ยินตำนานไหมว่าเกตร่างซูเปอร์ฮีโร่ มันจะมีไอ้ อะไรวะไอ้อนิเมะเรื่องหนึ่งอะเหมือนเกี่ยวกับไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้เกตที่มันแต่งตัวละครอย่างเงี้ยเออถ้าใครมารู้ว่ามึงไปหาดูเลยเหี้ยแม่ง กูไม่ได้ดูหรอกนะแต่ ไปหามาแล้ว แต่รอบนี้จะ ให้ดูคนดูไปก่อนนะ ลมมันแรงไอ้ มีใครเคยเป็นไหมกูถามจริง คือฆาตกร มันฆ่าใครไม่ได้ แต่แม่งเสือกฆ่ากูได้ คืออะไรวะกูงง ฆาตกรฆ่ากูได้ ที่เหลือแม่งฆ่าใครไม่ได้เลย มึงคิดดูดิคนแม่งดวงสวยขนาดไหนอะไอ้เหี้ย ดวงโคตรสวยกูอะ กูไม่ถนัดเล่นเจสันเลยเว้ย ไม่ถนัดจริงๆอะแต่ไอคนที่มันถนัดอะแม่งจะเล่นเก่งชิบหายเลย กูอะไม่ถนัด อ้ายดูจ้วง บักทูไทม์ทำดีมาก ทูไทม์ทำดีมาก เนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันนะ คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่าฆาตกรแม่งเสือกฆ่ากูได้แต่แม่งฆ่าใครไม่ได้เลย คือยังไงวะมันงงไงเหี้ยแม่งฆ่าได้แค่คนเดียวที่เหลือแม่งฆ่าใครไม่ได้เลย กูงง โอ้ตอนนี้แม่งไม่มีผู้ติดตามเลยอ่ะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยเลย ตอนนี้เศร้ามากเลยไม่มีผู้ติดตามอ่ะ เฮ้ยบักทูไทม์เกิดไปวะ สวยฮีโร่กูแม่งจัดการได้อ่ะ คือทุกคนอาจจะสงสัยว่านะว่าทำไมแนวนอนทำไมพี่ทำแบบเป็นแนวนอนแล้วทำไมพี่ไม่ยอมตัดต่อเพราะว่า กูตัดต่อแนวนอนไม่เป็นแล้วกูก็ขี้เกียจตัดต่อด้วยกูตัดต่อได้แค่แนวตั้งอะเหมือนคิดดูเหี้ยโคตรเท่ แต่เพื่อนกูแม่งมันตัดต่อแนวนอนได้แต่ตัด ต่อแนวตั้งไม่ได้คือตามจริงอ่ะคือกูอ่ะตัดต่อแนวนอนได้อย่างเดียวนะแต่เพื่อนกูอีกคนที่มันมึงรู้จักมันละตัวเองไม่ใช่น้องแต่ตัวเองเป็นเพื่อนละพัดอะแม่งมันตัดต่อเฮียไม่ได้เลยมันตัดต่อไม่ได้เลยตัด มันแล้วมันก็ลงคลิปว่าตัดต่อเองนะคะกูอย่างจะรั่วเลยตัดต่อเองเนี่ยมันเหมือนเด็กอนุบาลที่มันตัดต่อจริงๆนะคือไม่ได้ว่านะบางคนเขาแบบตัดต่อได้เยี่ยมอะไรเงี้ยคือผมไม่ได้เหยียบหยามพวกคนที่มันตัดต่อไม่เป็นนะ บางคนแม่งตัดต่อเป็นบางคนก็ตัดต่อไม่เป็นเหมือนกูไงกูก็ตัดต่อไม่เป็น <laughs> นั่นแหละ แล้วก็แบบคือเพื่อนกูแม่งมันตัดต่อไม่เป็นนะกูสารภาพให้แค่นี้แหละ ที่แบบมึงอาจจะเห็นได้เลยนะว่าในคลิปแม่งมันเอ้าพี่มันทำไมเพื่อนพี่มันตัดต่อเป็นไม่ใช่เหรอ อุ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยเพื่อนพี่มันตัด เพื่อนพี่ มันตัดต่อเป็นไม่ใช่เหรอ มันใช้แอปมันไม่ได้ตัดต่อเองเหี้ยเลยมันสารภาพกับกูตรงๆแต่แม่งไม่ยอมบอกพวกมึงไง เนี่ย ไอ้เชี่ยเล่นโคตรเก่งเรือบักทู บักทูทำกูร้องไห้แล้ว ไอ้เชี่ยแล้วแม่งวิ่งไปเจอฆาตกรไอ้สัตว์มึงเฮงซวยเลยมึง เลย50 วิแม่งกูว่ามึงไม่น่าไหวโอเคไม่ไหวจริงๆด้วย ตาย คือกูบอกเลยนะว่าแม่งใครเล่นอันเนี้ยแม่งโคตรเก่ง เปิดมาไม่ทันไรกูแม่งโดนเชือดก่อนเลยคนแรก ก็กูเล่นในโทรศัพท์อ่ะมันแหลกอะอีเหี้ยแม่งมันแหลกอะไรวะ ก่อนหน้านี้แม่งไม่เห็นแหลกเหี้ยเลยนั่นแล้วมันแหลกอะไร แหลกเหี้ยอะไรวะภาพสวยเกินไปเหรอหรือว่าไงวะ กูว่าหลายๆคนน่าจะชอบในตุ๊กตาเหี้ยน่ะ ตุ๊กตางุ่นเนี่ยมึงเอาผู้คิดที่มันแบบผู้คิดร่างอัปเดตใส่หมวกอะ ไอใส่หมวกตัวสีเหลืองๆอะผู้คิดอัปเดตอะ 2,000 บาทอะเอามากู้กับอีโนยิงปืนอะกูว่าแม่งหวานแน่นอนแต่แม่งมันไม่เป็นอย่างที่กูคิดไง แม่งคือคนเบี่ยวแม่งก็จะเบี่ยวให้ได้เลย โอเคเกมเริ่มแล้ว 1x 1 x 1 1 x 1 x 1 x 1 อัปเดตนิดหนึ่งนะ นี่คือครั้งแรกที่กูอัปเดตเนี่ย ว้ายเปิดมาแม่งก็จะเอาเลย ไงว้าย คือกูจะบอกนะว่ากูเป็นคนจุกเก่งนะแต่ถ้าเกิดว่ากูเล่นเป็นตัวละครที่เนี้ยแม่งจะจุกไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่เกิดว่ากูเล่นเป็นตัวละครพิซซ่าเนี่ยแม่งกูจะจุกเก่งในทันทีเลยไอ้เหี้ย คือกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมกูถึงจุกเก่งอับไปเพื่อน เพื่อนนั่นน่ะข้างหลังมึงอ่ะไม่เห็นตาดูค่ะอีแก่ ไปแย่งของเขาอ่ะไปแย่งของเขากินอีกโอ้ย ชีวิตแม่งมีแต่รันทดเรื่องไงเหี้ย โอ้ โอ้ยบักหามึงเอ้ย เออ บักกูชอบ เข้าใจปะ บักช่วยผม อ้า อ้า กินแล้วกูตะโกนมาซะดังเลย ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนเนาะ ไอ้เหี้ยนะแม่งปิดคลิปก่อน เดี๋ยวแม่งคนข้างๆ แม่งรำคาญอีก เมื่อกี้เขาทักกูแล้ว โอเค จบ จบ จบ